ย้อนไทม์ไลน์แต้วต้นครั้งที่รักยังหวานฉ่ำจนถึงวันที่ต้องเลิกราค่ะจบความสัมพันธ์รักมาราธอนอันยาวนานถึง 14 ปีสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับแฟนหนุ่มอย่างต้นอาร์ตซึ่งแต้วเองได้ออกมาบอกแล้วว่าทั้งคู่จบกันด้วยดีค่ะลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่น้องกันแต่ก็ยังเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่วันนี้ทางทีมงานก็เลยจะพาทุกท่านมาย้อนไทม์ไลน์ตั้งแต่เมื่อความรักของแต้วกับต้นยังหวานฉ่ำจนถึงวันที่แต้วได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้ยุติความสัมพันธ์และลดสถานะกับต้นเหลือเพียงแค่เพื่อนกันค่ะ 14 กุมภาพันธ์ 2562 สาวแต้วและต้นได้ออกอีเวนต์คู่กันโชว์หวานวันวาเลนไทน์ค่ะ ถัดมา 22 พฤศจิกายน 2562 เริ่มได้มีเพจดังออกมาแฉถึงนางเอกงูเลิกกับแฟน ถัดมาแต้วได้ออกมายืนยันว่ายังไม่เลิกกับต้น แต่ยังไร้รูปคู่ยังรักกันเหมือนเดิมและมั่นคงเหมือนเดิมค่ะต้นปี 2563 แต้วและต้นเที่ยวญี่ปุ่นกับแก๊งเพื่อนดาราด้วยกัน ถัดมาในเดือนมีนาคม แต้วได้ให้สัมภาษณ์เป็นในว่าต้นคือเพื่อนไม่ต้องลุ้นแต่ง กลางเดือนมีนาคม 2563 แต้วได้ถูกจับตาเลิก ไลฟ์คอมเมนต์ถามถึงต้น แจ้งต้อง social distancing ค่ะถัดมาปลายเดือนมีนาคม 2563 คนใกล้ชิดของแต้วยืนยันไม่เลิกต้น รักยังปกติดี ต้นเดือนเมษายน 2563 สาวแต้วได้เล่น TikTok หยุดเชื้อเพื่อชาติ ถัดมา 27 เมษายน 2563 สาวแต้วได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าเลิกกับหนุ่มต้นอาร์ตจบรัก 14 ปีค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับฟัง ย้อนไทม์ไลน์กันตั้งแต่ความรักยังหวานฉ่ำจนถึงวันที่ต้องเลิกรากันค่ะ